หยุดสักครู่หนึ่งหายใจเข้าลึกๆและอนุญาตให้ตัวเองได้ยินอะไรบางอย่างที่สามารถเปลี่ยนแปลงความเป็นจริงของคุณได้ ไม่ว่าคุณจะปรารถนาสิ่งใดไม่ว่าจะเป็นความสงบสุขความรักเงินทองสุขภาพหรือการเริ่มต้นใหม่ก็อยู่ไม่ไกลมันไม่สูญหายไปมันแค่รอให้คุณพูดว่าใช่เท่านั้นและเส้นทางสู่การเริ่มต้นระยะใหม่นี้สามารถเริ่มต้นจากสิ่งที่เรียบง่ายเช่นกระดาษแผ่นหนึ่ง ใช่ กระดาษแผ่นหนึ่งสามารถกลายเป็นประตูเชื่อมระหว่างสิ่งที่คุณรู้สึกและสิ่งที่คุณ ชีวิตเพราะเมื่อคุณเขียนด้วยเจตนาด้วยความชัดเจนด้วยความศรัทธาคุณไม่ได้แค่การใส่คำลงในกระดาษคุณคือการหว่านพลังงานในสนามการสร้างสรรค์ที่มองไม่เห็น คุณกำลังพูดกับจักรวาล ฉันพร้อมแล้วฉันเห็นด้วยฉันยอมรับในวิดีโอนี้คุณจะได้เรียนรู้พิธีกรรมทางจิตวิญญาณอันเก่าแก่และทรงพลังซึ่งต้องการเพียงการมีอยู่จิตวิญญาณและการตัดสินใจอันแน่วแน่ที่จะเปลี่ยนแปลงเท่านั้น และเพื่อเริ่มต้นการเดินทางครั้งนี้ด้วยความเต็มเปี่ยมเขียนลงในความคิดเห็นของคุณตอนนี้ด้วยศรัทธาและความมั่นใจ ฉันกระตุ้นความปรารถนาของฉันด้วยความศรัทธาและฉันก็พร้อมที่จะรับอย่าเขียนเพียงเพื่อจะเขียนเขียนตามความจริง วลีนี้จะเป็นตราประทับแห่งความมุ่งมั่นของคุณต่อความอุดมสมบูรณ์ที่กำลังจะมาถึง เพราะวันนี้คุณจะไม่เพียงแค่ดูวิดีโอ คุณจะก้าวไปสู่ขั้นตอนแรกในการทำให้สิ่งที่คุณปรารถนาเป็นจริงด้วยมือของคุณเองและด้วยหัวใจของคุณเอง ไปด้วยกันเถอะ คุณเคยหยุดคิดบ้างไหมว่าทำไมเราถึงรู้สึกอยากเขียนโดยสัญชาตญาณในขณะที่เราเต็มไปด้วยอารมณ์ เมื่อเราสับสนเราก็เขียน เมื่อเรารักเราก็เขียน เมื่อเราทุกข์เราก็เขียน การเขียนเป็นการกระทำของบรรพบุรุษจัดระเบียบสิ่งที่มองไม่เห็นเพื่อทำให้สิ่งที่เป็นจิตวิญญาณปรากฏชัดนั่นคือเหตุผลว่าทำไมแผ่นกระดาษไม่เคยเป็นเพียงแค่แผ่นกระดาษเธอคือกระจกแห่งจิตวิญญาณ เป็นพื้นที่เป็นกลางที่สามารถปลูกอะไรก็ได้ตามต้องการ เมื่อคุณเขียนคุณไม่ได้แค่ถ่ายทอดความคิดออกไปสู่โลกเท่านั้นแต่คุณยัง การเปิดใช้งานความถี่ มันเป็นพลังงานเคลื่อนที่มันกำลังกำกับความตั้งใจของคุณคุณกำลังบอกกับจักรวาลว่านี่คือสิ่งที่ฉันต้องการนี่คือที่ที่ฉันเลือกที่จะไป และไม่น่าแปลกใจเลยที่ประเพณีทางจิตวิญญาณที่เก่าแก่ที่สุดใช้การเขียนเป็นรูปแบบของการสวดมนต์การแสดงออกและการร่ายมนต์ เพราะว่าถ้อยคำที่เขียนด้วยความศรัทธามีค่ามากกว่าถ้อยคำนับพันที่พูดออกมาโดยปราศจากวิญญาณ แผ่นกระดาษที่อยู่ตรงหน้าคุณเป็นสีขาวเงียบงันและดูธรรมดาอาจเป็นช่องทางสู่ปาฏิหาริย์ครั้งต่อไปของคุณเธอจะได้รับทุกสิ่งที่อยู่ภายในตัวคุณ ความปรารถนาที่ไม่มีใครรู้ ความฝันที่คุณซ่อนไว้เพราะกลัวว่ามันจะไม่เกิดขึ้น ความปรารถนาที่จะเปลี่ยนแปลงแม้จะยังไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไร และเมื่อคำเหล่านั้นสัมผัสกระดาษบางสิ่งบางอย่างก็จะเริ่มเคลื่อนไหว ไม่ใช่ด้วยเวทมนต์แต่ทำไมคุณจะสอดคล้องกับความจริง วันนี้คุณจะไม่เพียงแค่เขียน คุณจะประกาศจะส่งมอบ มันจะเปิดใช้งาน คุณอาจไม่เคยตระหนักถึงสิ่งนี้ แต่การเขียนเป็นเพียงการแสดงออกที่ทรงพลังที่สุดอย่างหนึ่งในการสร้างสรรค์มนุษยชาติ ฉันไม่ได้พูดถึงการเขียนเพื่อจะเขียนหรอกนะ แต่จะเขียนด้วยหัวใจที่มั่นคงด้วยดวงตาที่หลับสนิทและจิตวิญญาณที่เปิดกว้าง การเขียนก็เหมือนการปลูกเมล็ดพันธุ์ลงในดินที่อุดมสมบูรณ์ของจักรวาล เมื่อคุณนั่งลงให้หายใจเข้าลึกๆหยิบกระดาษหนึ่งแผ่นขึ้นมาแล้วเขียนสิ่งที่คุณต้องการอย่างชัดเจนคุณกำลังสร้าง ในขณะนั้นโลกภายนอกก็เงียบลง เวลาเหมือนจะหยุดลง และสิ่งที่คงอยู่ทั้งหมดคือคุณเจตนาของคุณ และพลังของคำพูดของคุณที่กำลังก่อตัว ช่วงเวลาของการเขียนไม่ได้มีแค่เพียงจิตใจเท่านั้น เขาเป็นคนมีจิตวิญญาณ มันคือการที่คุณเปลี่ยนอารมณ์ให้เป็นทิศทาง คือเมื่อความปรารถนาหยุดความคลุมเครือและกลายเป็นเส้นทาง คือตอนที่คุณประกาศว่าฉันพร้อมแล้ว และไม่สำคัญว่าคุณจะมีข้อสงสัยหรือไม่ ไม่สำคัญว่าคุณจะยังไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นอย่างไร เพราะจักรวาลไม่ได้ตอบว่าอย่างไร เขาตอบสนองต่อพยายาม ของคุณใช่ความศรัทธาของคุณความสั่นสะเทือนของคุณในขณะที่คุณเขียน ดังนั้นเมื่อจะเริ่มพิธีกรรมอย่าเขียนอย่างรีบร้อน นั่งด้วยความตั้งใจ ให้ถือปากกาด้วยความเคารพ มองกระดาษเหมือนกับว่าคุณกำลังพูดกับสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น แล้วจากนั้นก็เขียน ตอนนี้คุณเข้าใจแล้วว่ากระดาษคือช่องทางและการเขียนคือการสร้างสรรค์ ยังมีความลับที่ลึกซึ้งยิ่งกว่านั้นอีก คำที่คุณเลือกใช้จะมีความถี่ ใช่ ทุกคำสั่นสะเทือน และแรงสั่นสะเทือนนี้สามารถดึงดูดหรือปิดกั้นได้สามารถเปิดเส้นทางหรือปิดไว้ได้ ดังนั้นเมื่อคุณเขียนคำอธิษฐานของคุณอย่าเขียนอย่างผู้ถาม แต่จงเขียนอย่างผู้ประกาศ หลายๆคนบอกว่า ฉันต้องการหารายได้เพิ่ม ฉันต้องการปลดหนี้ ฉันหวังว่าสิ่งต่างๆจะดีขึ้น แต่จักรวาลไม่ตอบสนองต่อความสงสัยหรือการขาดแคลน เขาตอบสนองต่อความแน่นอน ตอบสนองต่อความเชื่อมั่นของผู้ที่รู้สึกแล้วว่าพวกเขาต้องการอะไร แม้ว่าตาจะยังไม่เห็นก็ตาม ก็เขียนเหมือนกับว่าคุณกำลังประสบกับมันอยู่แล้ว อย่าพูดว่าฉันต้องการ พูด ฉันมีความเจริญรุ่งเรือง ฉันมีชีวิตอย่างอุดมสมบูรณ์ ชีวิตของฉันไหลไปด้วยความสบายและเบาสบาย ใช้คำพูดที่เข้มแข็ง คำในกาลปัจจุบัน คำพูดที่เพียงอ่านออกเสียงดังๆก็สามารถนำความสงบความกตัญญู และความมั่นใจมาสู่หัวใจได้ คุณสามารถเขียนประโยคสั้นๆหรือข้อความสั้นๆได้สิ่งสำคัญคือทุกคำต้องเต็มไปด้วยความศรัทธาอารมณ์และความจริง เพราะกระดาษมีความรู้สึกจักรวาลรับฟังและพลังงานก็เคลื่อนที่ และแม้ว่าจะดูง่ายเกินไปโปรดจำไว้ว่า ไม่ใช่ความซับซ้อนที่ทำให้เกิดขึ้นแต่เป็นความตั้งใจ ความชัดเจนการสั่นสะเทือนการจัดส่ง การเขียนราวกับว่ามันเป็นจริงจะทำให้คุณเริ่มปรับความคิดหัวใจและวิญญาณให้สอดคล้องกัน และการจัดตำแหน่งนี้จะสร้างฟิลที่สิ่งที่มองไม่เห็นเริ่มเป็นไปได้แล้ว บางคนถามว่าจำเป็นต้องใช้ปากกาโดยเฉพาะไหมคะจำเป็นต้องเป็นกระดาษขาวหรือเปล่า ต้องการเขียนในเวลาที่กำหนดใช่ไหม และคำตอบนั้นก็เรียบง่ายและทรงพลัง สิ่งที่สำคัญไม่ใช่ปากกา มันไม่ใช่กระดาษ มันไม่ใช่สถานที่ สิ่งที่ทำให้พิธีกรรมนี้เกิดขึ้นจริงคือเจตนา พลังงานที่ขับเคลื่อนจักรวาลไม่ได้มาจากภายนอก มันมาจากภายใน คุณสามารถเขียนด้วยดินสอปากกาน้ำเงินปากกาสีดำหรือปากกาสีแดงก็ได้ คุณสามารถใช้กระดาษสีขาวสีเหลืองหรือกระดาษรีไซเคิลก็ได้ คุณสามารถทำสิ่งนี้ได้โดยนั่งบนพื้นในห้องนั่งเล่นของคุณหรือที่โต๊ะคาเฟ่ สิ่งเหล่านี้ไม่มีความหมายเลยหากจิตใจคุณฟุ้งซ่านหากหัวใจคุณขาดสมาธิหากศรัทธาของคุณขาดการเชื่อมโยง ตอนนี้หากขณะนั้นคุณยังสมบูรณ์อยู่ หากเมื่อเขียนคุณมีสติมีสติและเป็นจริง แม้แต่กระดาษสมุดเก่าเพียงแผ่นเดียวก็สามารถกลายเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ เพราะสิ่งที่คุณทำไม่ใช่แค่พิธีกรรม มันเป็นพันธมิตรกับจิตวิญญาณของคุณ มันคือการเผชิญหน้ากับแก่นสารของตัวคุณเอง เป็นการประกาศอย่างเงียบๆต่อจักรวาล ฉันเชื่อใจ ฉันพร้อมแล้ว ฉันสมควรได้รับมัน เจตนาคือสิ่งที่เปลี่ยนแปลงสิ่งธรรมดาให้กลายเป็นสิ่งที่พิเศษ นี่คือสิ่งที่ทำให้กระดาษแผ่นหนึ่งกลายมาเป็นแท่นบูชาได้ มันคือสิ่งที่ทำให้ประโยคที่เขียนขึ้นมีน้ำหนักเท่ากับคำสั่งของพระเจ้า ดังนั้นก่อนที่คุณจะเริ่มต้นโปรดหายใจเข้าลึกๆ วางมือของคุณไว้บนหน้าอกของคุณ รู้สึกมีปัจจุบัน แล้วจึงเขียน เพราะความตั้งใจของคุณมากกว่าปากกาใดๆ คือสิ่งที่จะเปิดประตูที่ดูเหมือนจะปิดอยู่ ตอนนี้คำพูดของคุณอยู่บนกระดาษแล้ว สั่นสะเทือนมีชีวิตชีวาเต็มไปด้วยพลังงานของคุณ ถึงเวลาที่จะปิดผนึกช่วงเวลาสำคัญนี้แล้ว คุณไม่ได้แค่เขียนคำขอ คุณเขียนว่าเมล็ดพันธุ์พลังงาน และเหมือนกับเมล็ดพันธุ์ทุกเมล็ด มันจำเป็นต้องเป็นปลูกด้วยความเอาใจใส่ปกป้องและดูแลด้วยความศรัทธา ดังนั้นขั้นตอนถัดไปจึงมีความสำคัญเท่ากับการเขียน การพับกระดาษด้วยความมีอยู่ความตั้งใจและวัตถุประสงค์ อย่าทำสิ่งนี้ในความรีบร้อน จับกระดาษด้วยมือทั้งสองข้าง หลับตาของคุณสักสองสามวินาที รู้สึกถึงสิ่งที่คุณเพิ่งเขียน ลองนึกดูว่าความปรารถนานี้ได้รับการตอบสนองแล้ว บ้านที่คุณใฝ่ฝัน ความสงบสุขที่คุณแสวงหา คนที่คุณอยากดึงดูด ชีวิตที่คุณรู้ว่าคุณเกิดมาเพื่อใช้ชีวิต และตอนนี้พับกระดาษอีกครั้งหนึ่ง ด้วยพลังของผู้ที่ไว้วางใจ พับครั้งที่สอง เหมือนคนส่งของให้กับสิ่งที่มองไม่เห็น และหากต้องการให้พับครั้งที่สาม เหมือนผู้ที่ปิดผนึกชะตากรรมของตนเองด้วยความศรัทธา การพับแต่ละครั้งถือเป็นสัญลักษณ์ ท่าทีแสดงความยอมแพ้ การกระทำแห่งความไว้วางใจ หลังจากนั้นให้เก็บกระดาษนี้ไว้ในสถานที่พิเศษ หากคุณเป็นคริสเตียนก็สามารถมีสิ่งนี้อยู่ในพระคัมภีร์ของคุณได้ ภายในลิ้นชักสะอาดสำหรับเก็บสิ่งของส่วนตัว ใต้หมอนเจ็ด คืน ในขวดแก้วพร้อมคำอธิษฐานอื่นๆ สร้างแท่นบูชาแห่งความเป็นจริงใหม่ของคุณ ไม่ว่าที่ไหนก็ตาม ตราบใดที่มันสมเหตุสมผลกับคุณ เพราะสถานที่นี้จะกลายเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ มันจะเป็นพื้นที่ที่ความปรารถนาของคุณยังคงสั่นสะเทือนแม้จะอยู่ในความเงียบก็ตาม และทุกครั้งที่คุณนึกถึงเขาคุณจะยิ้ม รู้สึกขอบคุณราวกับว่ามันได้เกิดขึ้นแล้ว เพราะอย่างนี้นี่เองคุณรักษาการเชื่อมโยงระหว่างคุณกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นเอาไว้ กระดาษถูกพับ ความปรารถนาถูกกระตุ้นแล้ว และตอนนี้จักรวาลก็เริ่มเคลื่อนไหว เฮเลนาเป็นเหมือนคนทั่วไปที่ใช้ชีวิตอยู่อย่างเงียบๆ จากภายนอกก็ดูดีทุกอย่าง แต่ภายในมันมีน้ำหนักบางอย่าง ความเหนื่อยล้าที่มิใช่เพียงทางกาย มันเป็นเรื่องอารมณ์จิตวิญญาณความว่างเปล่าที่ปลอมตัวมาในรูปแบบของกิจวัตร เธอทำงานทุกวันดูแลบ้านดูแลลูกๆ และต้องนึกถึงคนอื่นก่อนเสมอ แต่ในเวลากลางคืนเมื่อความเงียบเข้าครอบงำบ้าน ที่นั่นเองที่เธอรู้สึกว่าเธอไม่เกี่ยวข้องกับตัวเองอีกต่อไป เธอมีความฝันความปรารถนาความปรารถนา แต่ดูเหมือนจักรวาลจะลืมเธอไปแล้ว มีอยู่ช่วงหนึ่งที่เธออยู่คนเดียวเหนื่อยล้า และกำลังเลื่อนดูโทรศัพท์มือถือก่อนจะเข้านอน และได้เห็นบางสิ่งบางอย่างที่ดึงดูดความสนใจของเธอ วิดีโอ ด้วยข้อความที่เรียบง่ายแต่ทรงพลัง เขียนสิ่งที่คุณต้องการพับ บันทึก และความไว้วางใจ เฮเลนาพบว่ามันแปลก แต่อะไรบางอย่างในตัวเธอผลักดันให้เธอลองดู มันจะไม่เสียค่าใช้จ่ายอะไรเลย เพียงแค่แผ่นกระดาษหนึ่งปากกาและความศรัทธานิดหน่อย คืนนั้นเธอสูดหายใจเข้าลึกๆหยิบกระดาษออกมาหนึ่งแผ่นแล้วเขียนว่า ฉันต้องการโอกาสที่จะทำให้ฉันกลับคืนมามีความสุขในชีวิต เธอไม่รู้ว่ามันหมายถึงอะไรแน่ชัด แต่เขาเขียนจากหัวใจ ดี เขาเก็บมันไว้ในพระคัมภีร์ของแม่ซึ่งอยู่บนชั้นหนังสือของเขามาหลายปีแล้ว และก็ลืมไปแล้ว แต่จักรวาลก็ไม่ลืม สัปดาห์ถัดมาเพื่อนเก่าสมัยเรียนติดต่อมา และเสนอตำแหน่งอาสาสมัครในโครงการเฮเลนาเกือบปฏิเสธ แต่มีบางสิ่งบางอย่างที่ผลักดันเธอให้ตอบใช่ การเลือกง่ายๆเช่นนั้นสามารถเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างได้ เธอได้พบกับผู้คนอีกครั้งเขาค้นพบพรสวรรค์ที่เขาฝังเอาไว้ ค้นพบเสียงของเขาอีกครั้ง และอีกไม่กี่เดือนต่อมาประสบการณ์ดังกล่าวก็กลายมาเป็นงาน จากนั้นก็มีรายได้คงที่ แล้ว อิสรภาพ วันนี้เฮเลนาบอกว่าบทบาทนั้นคือคำตอบแรกที่เธอให้กับตัวเองหลังจากที่ฉันตอบใช่กับทุกคนยกเว้นเธอมาเป็นเวลาหลายปี เธอยังเก็บกระดาษพับนั้นไว้ สีเหลืองอ่อนๆดูเรียบๆ แต่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ศรัทธาและความจริง เพราะบางครั้งสิ่งเดียวที่จะทำให้ชีวิตเปลี่ยนไปได้คือการกระทำเล็กๆน้อยๆ ทำด้วยใจที่ถูกต้องในเวลาที่ถูกต้อง หลังจากเสร็จสิ้นพิธีกรรมหลายๆคนคาดหวังว่าจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นทันที แต่ความจริงก็คือพลังงานไม่ได้ส่งเสียงกรีดร้องแต่กลับกระซิบ และผู้ใดที่เรียนรู้ที่จะฟังเสียงกระซิบเหล่านี้ จะค้นพบว่าจักรวาลพูดตลอดเวลา ดังนั้นจึงเป็นสิ่งสำคัญที่จะต้องตระหนักถึงสัญญาณที่บ่งบอกถึงความละเอียดอ่อน ซึ่งอาจเริ่มปรากฏในอีกไม่กี่วันข้างหน้า เพราะเมื่อคุณเขียนด้วยความตั้งใจพับด้วยศรัทธา และจัดเก็บด้วยความมั่นใจสนามพลังงานเปิดขึ้นรอบตัวคุณ และการเปิดนี้เชิญชวนสิ่งที่มองไม่เห็นให้แสดงออกมาในสิ่งที่มองเห็น บางทีสัญญาณแรกอาจไม่ใช่เงินที่ได้มาอย่างไม่คาดฝัน แต่ความรู้สึกตอนตื่นนอนกลับแตกต่างออกไป ความเบาสบายที่คุณไม่เคยสัมผัสมานาน ความปรารถนาที่จะจัดระเบียบบางสิ่งบางอย่างการออกจากบ้านการโทรหาใครบางคน พวกเขาคือแรงผลักดันเล็กๆน้อยๆจากจิตวิญญาณ คุณอาจเริ่มสังเกตเห็นการทำซ้ำอย่างลึกลับ ตัวเลขเท่ากันเช่น สิบเอ็ดนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีหรือ สองร้อยยี่สิบสอง เพลงที่เล่นทันทีเมื่อคุณคิดถึงความปรารถนานั้น วลีที่ใครบางคนพูดและดูเหมือนว่ามันจะถูกสร้างมาเพื่อคุณ สิ่งของที่ถูกลืมที่ปรากฏขึ้นอีกครั้ง คำเชิญที่ไม่คาดคิดที่จะเปลี่ยนกิจวัตรประจำวันของคุณ ความฝันอันเปิดเผยในช่วงเช้าตรู่ ป้ายเหล่านี้เปรียบเสมือนสัญญาณไฟกระพริบในความมืดที่บอกว่า ดำเนินการต่อ มันกำลังทำงานอยู่บางสิ่งบางอย่างได้เริ่มเคลื่อนไหวแล้ว แม้ว่าโลกที่อยู่รอบตัวคุณยังคงดูเหมือนเดิม ภายในตัวคุณมีบางอย่างที่เปลี่ยนไปแล้ว และนี่คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ที่สุด ด้วยแรงสั่นสะเทือนที่เงียบงันแต่ไม่มีใครเทียบได้ ดังนั้นในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้โปรดเตรียมตัวให้พร้อม ฟังเพิ่มเติม สังเกตเพิ่มเติม รู้สึกมากขึ้น และเมื่อใดก็ตามที่คุณสังเกตเห็นสิ่งที่แตกต่างแม้ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยให้พูดว่า ฉันจำป้ายนั้นได้ฉันรับครับ ขอบคุณ เพราะความรู้สึกขอบคุณที่ละเอียดอ่อนนี้ คือสิ่งที่ทำให้ช่องทางระหว่างคุณกับจักรวาลแข็งแกร่งขึ้น และยิ่งคุณรู้จักสัญลักษณ์เหล่านี้มากเท่าใดก็จะยิ่งเพิ่มจำนวนมากขึ้นเท่านั้น ตอนนี้คุณรู้เกี่ยวกับพิธีกรรมแล้วเข้าใจถึงพลังของการเขียน และสัญลักษณ์ต่างๆที่อาจปรากฏขึ้นนี่คือคำเชิญพิเศษ ทำแบบนี้ติดต่อกันเจ็ดวัน ใช่ครับแค่เจ็ดวันเท่านั้น กระดาษเจ็ดแผ่น เจ็ดช่วงเวลาแห่งการยอมจำนน เจ็ดการพบปะกับวิญญาณของคุณ มันไม่จำเป็นต้องในเวลาเดียวกันหรือสถานที่เดียวกัน สิ่งสำคัญคือทุกๆวันคุณหยุดสักสองสามนาทีเชื่อมต่อกับหัวใจของคุณเขียนด้วยเจตนา และพับด้วยความศรัทธา คุณสามารถเขียนคำอวยพรเดียวกันได้ทุกวันเพื่อเป็นการยืนยันที่ทรงพลัง หรือสามารถเขียนความตั้งใจที่แตกต่างกันได้ วันแห่งความอุดมสมบูรณ์ทางการเงิน อีกประการหนึ่งสำหรับความสงบภายใน หนึ่งในการรักษาความสัมพันธ์ อีกหนึ่งวิธีในการปลดล็อกจุดมุ่งหมายของคุณ หนึ่งในการปลดปล่อยอดีต หนึ่งคือการขอบคุณสำหรับสิ่งที่คุณมีอยู่แล้ว และหนึ่งที่จะไว้วางใจในสิ่งที่ยังมาไม่ถึง การปฏิบัติธรรมทุกวันจะสร้างสนามพลังงานที่มีชีวิตและเติบโต มันเหมือนกับการรดน้ำเมล็ดพันธุ์ทุกวันแม้ว่าจะยังไม่เห็นว่าต้นไม้เติบโตก็ตาม คุณใส่ใจคุณเชื่อคุณรู้สึก และทันใดนั้นชีวิตก็เริ่มตอบสนอง บางคนรายงานว่ามีการเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์ในวันที่สาม โอกาสอื่นๆที่ไม่คาดคิดในส่วนที่ห้า บางคนร้องไห้เมื่อเขียนถึงบทที่หก แต่ทุกคนต่างรู้สึกถึงความเคลื่อนไหวไม่ว่าจะจากภายในหรือภายนอกโดยไม่มีข้อยกเว้น พิธีกรรมเจ็ดวันนี้ไม่ใช่เพียงการปฏิบัติธรรมเท่านั้น มันเป็นความมุ่งมั่นต่อการเปลี่ยนแปลงของคุณ คุณเป็นคนบอกกับจักรวาลวันแล้ววันเล่า ฉันอยู่ที่นี่ฉันดำเนินต่อไปฉันเชื่อมั่น และเมื่อสิ้นสุดเจ็ดวันเหล่านี้คุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป แม้ว่าโลกรอบตัวคุณจะยังปรับตัวอยู่มีบางสิ่งบางอย่างในตัวคุณจะตื่นขึ้นแล้ว และการตื่นรู้ครั้งนี้ไม่มีทางกลับอีกแล้ว หลังจากทุกสิ่งที่คุณได้พบเจอมาจนถึงตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นคำพูดท่าทางความตั้งใจยังมีบางสิ่งที่ขาดหายไปซึ่งทำให้ช่วงเวลานี้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นไปอีก ประกาศความปรารถนาของคุณออกเสียงดังๆ และถ้าเป็นไปได้ก็ทำเป็นลายลักษณ์อักษรด้วย เมื่อคุณเขียนความคิดเห็นด้วยความศรัทธา และความจริงคุณไม่ได้กำลังโต้ตอบกับวิดีโอเพียงอย่างเดียว คุณกำลังเปิดใช้งานคลื่นความถี่สาธารณะ คุณกำลังวางตำแหน่งตัวเองในชีวิตด้วยความกล้าหาญและเปิดกว้าง คุณกำลังพูดกับจักรวาลและกับตัวคุณเอง ฉันพร้อมแล้ว ฉันเชื่อใจ ฉันสมควรได้รับมัน และยิ่งไปกว่านั้นเมื่อคุณแสดงความคิดเห็นคนอื่นก็จะอ่านด้วย และคนเหล่านี้แม้จะไม่พูดอะไรก็ตามรู้สึก พวกเขาสร้างแรงบันดาลใจให้กันและกัน พวกเขาเสริมความแข็งแกร่งให้แก่กันและกัน ความคิดเห็นของคุณอาจเป็นแรงผลักดันให้ใครบางคนลองดูก็ได้ มันอาจจะเป็นประกายไฟที่จุดประกายความหวังใหม่ให้กับหัวใจของผู้ที่เหนื่อยล้าอยู่แล้ว ดังนั้นหากข้อความนี้กระทบใจคุณอย่าไปในความเงียบ เขียนในความคิดเห็นด้วยความจริงและความตั้งใจ ฉันกระตุ้นความปรารถนาของฉันด้วยความศรัทธา และฉันก็พร้อมที่จะรับ และหากคุณต้องการก็ปรับแต่งได้ พูดสิ่งที่คุณต้องการ พูดสิ่งที่คุณรู้สึก พูดว่าคุณกำลังปล่อยอะไรคุณกำลังขออะไร และคุณกำลังไว้วางใจอะไร ทุกความคิดเห็นคือคำอธิษฐาน ทุกคำที่เขียนด้วยความศรัทธาจะกลายเป็นพลังงานที่เคลื่อนไหว และผู้คนยิ่งประกาศด้วยหัวใจของพวกเขามากขึ้น ยิ่งสนามแห่งการเปลี่ยนแปลงที่เรากำลังสร้างร่วมกันอยู่ที่นี่แข็งแกร่งยิ่งขึ้นเท่าใด คุณไม่ได้อยู่คนเดียว มีชุมชนที่มองไม่เห็นแต่มีอยู่จริงกำลังสั่นสะเทือนไปกับคุณในขณะนี้ และเมื่อวิญญาณรวมกันผ่านศรัทธาความตั้งใจและแสงสว่าง สิ่งมหัศจรรย์เริ่มเกิดขึ้นแล้ว ในโลกที่สอนให้คุณวิ่งค้นหาแข่งขันและซับซ้อน ปัญญาทางจิตวิญญาณมาเหมือนเสียงกระซิบและกล่าวว่า กลับไปสู่ความเรียบง่าย เพราะความเรียบง่ายคือความบริสุทธิ์ มันก็ตรงไปตรงมามันเป็นเรื่องจริง และนั่นคือจุดที่พลังที่แท้จริงอยู่ บางทีคุณอาจคิดว่าการที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณคุณ ต้องมีอะไรบางอย่างที่ยิ่งใหญ่ที่อยู่เหนือความสามารถของคุณ บางทีคุณอาจเชื่อว่าปาฏิหาริย์มีไว้เพื่อคนอื่นคุณต้องรอจนถึงช่วงเวลาที่เหมาะสม หรือให้ทุกอย่างจัดการให้เรียบร้อยเสียก่อน แต่วันนี้คุณเข้าใจแล้วว่าปาฏิหาริย์เริ่มต้นเมื่อคุณพูดว่าใช่ และนั่นก็สามารถทำได้บนแผ่นกระดาษ ในประโยคที่เขียนด้วยความรัก ในรูปแบบการพับที่ตั้งใจทำ ในแก้วน้ำ แม้จะเป็นแค่ท่าทางเล็กๆน้อยๆ แต่เต็มไปด้วยจิตวิญญาณ การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เริ่มต้นเช่นนี้ ในความเงียบของห้องหนึ่ง ในพิธีกรรมที่ทำโดยการหลับตา ในความศรัทธาของผู้ที่ไม่ยอมแพ้ ด้วยความหวังของผู้ที่แม้จะไม่มีหลักฐานก็ยังเชื่อ จักรวาลไม่จำเป็นต้องมีการเสียสละมากมาย ต้องการการปรากฏตัวของคุณของความศรัทธาของคุณจากพระราชอานุภาพของพระองค์ และตอนนี้คุณรู้แล้ว ไม่สำคัญว่าความปรารถนาของคุณจะใหญ่แค่ไหน ไม่ว่าจะเก็บไว้ที่นั่นนานแค่ไหนก็ตาม คุณสามารถเริ่มต้นด้วยสิ่งที่คุณมี คุณสามารถเริ่มต้นด้วยแผ่นกระดาษหนึ่งแผ่น และจากนั้น ทุกสิ่งสามารถเปลี่ยนแปลงได้ หากคุณมาถึงจุดนี้ได้แสดงว่าบางสิ่งบางอย่างภายในตัวคุณกำลังเปลี่ยนแปลงไปแล้ว บางทีคุณอาจยังคงไม่สามารถอธิบายมันได้ บางทีคุณอาจยังไม่เห็นด้วยตาของคุณเอง แต่รู้สึก เพราะการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงต้องเริ่มภายในเสมอ วันนี้คุณเรียนรู้แล้วว่าคุณไม่จำเป็นต้องมีสูตรใหญ่ๆ สิ่งที่พิเศษสามารถเกิดขึ้นได้จากการกระทำที่เรียบง่ายที่สุด ที่แผ่นกระดาษที่คุณถืออยู่ในมือสามารถการเริ่มต้นชีวิตใหม่ แล้วต่อไปจะเป็นอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับคุณแล้ว หากข้อความนี้กระทบใจคุณชอบวิดีโอนี้ นี่แสดงให้เห็นจักรวาลและ YouTube เชื่อว่าพลังงานนี้ต้องเข้าถึงคนได้มากขึ้น กดติดตามช่องและเปิดใช้งานกระดิ่ง เพื่อให้คุณได้รับเนื้อหาที่ช่วยปลุกเร้ารักษา และเสริมสร้างจิตวิญญาณของคุณให้แข็งแกร่งต่อไป และเหนือสิ่งอื่นใดเขียนความคิดเห็นของคุณด้วยความศรัทธา ฉันกระตุ้นความปรารถนาของฉันด้วยความศรัทธา และฉันก็พร้อมที่จะรับ และหากคุณรู้จักใครสักคนที่ต้องการแสงสว่างจุดเริ่มต้นใหม่ และคำพูดแห่งศรัทธา แชร์วิดีโอนี้ เพราะใบไม้ประโยคหนึ่ง และความตั้งใจหนึ่งสามารถเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างได้ พวกเขาสามารถเปลี่ยนแปลงโชคชะตาได้ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับ และจนกว่าจะถึงตอนนั้นโปรดจำไว้ว่า ความอุดมสมบูรณ์มีให้กับคุณอยู่แล้ว ทุกสิ่งที่ขาดหายไป คุณกำลังเปิดตัวเองเพื่อรับมันหรือเปล่า